โย สวัสดีครับ ผมเจมส์จากช่อง JameZa นะครับ มาพบกับช่อง Ranger สำหรับคนรุ่นใหม่ ไปครับวันนี้ผมจะมารีวิวตู้มืด หรือตู้โคตรมืดเลยก็ว่าได้ ตัวเยอะมากๆ เดี๋ยวจะไปไล่ดูกันแต่ละตัวว่าตัวไหนดี ตัวไหนกาก และตัวไหนยังใช้งานได้ดีในลีก พี วี พี ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
JameZa
ฉลองเปิดร้านใหม่ เติมง่าย เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook JameZa เก้าห้าห้า และทักมาคุยกันครับ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันครับ ไวท์เชฟซูชิ เป็นตัว damage ธาตุมืดที่มี damage ทั้งสอง skill damage skill ที่หนึ่ง สามสิบ เท่า และป่วน stun ในส่วนของ skill ที่สอง สามสิบหก เท่า ทะลุอมตะ และลดพื้นที่การใช้ skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัว damage ทั้งสอง skill นะครับ skill จะไม่ได้ buff หน้าป้อม อันนี้ skill อะไร นี่ครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะมีการป่วน stun ต่อด้วย skill ที่สอง อันนี้ damage จะหนักขึ้นนะครับสามสิบหก เท่า ทะลุอมตะ ต่อด้วย skill ที่หนึ่ง เป็นไงล่ะ ตัวนี้เอามาแก้ทางธาตุแสงโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับตัวไว้เชฟซูชิ ตัวต่อมา Sally นาฬิกาปูเป็นสายพลังธาตุมืด ตัวนี้เป็นหนึ่งในสามตัวชนสุดโหดที่ติด meta ในยุคปัจจุบัน skill ที่หนึ่งจะเป็น damage skill สามสิบสี่ เท่าและป่วน stun skill ที่สองจะเป็น skill buff buff วิ่งอมตะและสร้างเกาะเลือด ไปครับผม อันนี้ skill ที่สองนะครับ buff หน้าป้อมวิ่งชิวแล้วก็อมตะ ถึงจุดยืนเป็นไง โอ้โดน stun อยู่ bot นี้โหดจริง เอาใหม่ครับ อันนี้ buff มาแล้ว ถึงจุดยืน เป็นไง damage ยังไม่ออกนะครับ สามสิบสี่ เท่าแล้วป่วน stun โดน stun อยู่ โอ้โห เอาเป็นไง มายัง ยังไม่ออก โปรนี่ครับผม damage สามสิบสี่ เท่าและป่วน stun ศัตรู ไปต่อกันที่ตัวรอน เป็นสายว่องไวธาตุมืด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวกันบิน skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff ความเร็วในการโจมตี และเปลี่ยนเป็นการโจมตีหมู่ ก็คือว่าตัวบินออกมาหลายๆตัวก็โดน cri ทั้งแถบไปเลย skill ที่สองจะเป็น skill damage ยี่สิบแปด เท่า ทะลุอมตะ และยกเลิกผล buff ของศัตรูมีผลเฉพาะตัวบิน ในร่าง hyper จะเป็นการตายและฟื้นเลือดเด้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยครับผมรอน skill buff นะครับ จะอืดนิดนึงเพราะเป็นตัวกันบินยืนอยู่แนวหลังอยู่แล้ว นี่ครับผม skill นี้จะเป็น skill buff ตีพื้นที่ และเพิ่มความเร็วในการโจมตีก็ตรงๆเลยนะครับสำหรับตัวกันบิน ต่อมาตัวมูนเยลลี่สายว่องไวธาตุมืด เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนที่ได้รับความนิยมเมื่อครั้งก่อน และล่าสุดสามารถทำเป็น Ranger เก้า ดาวได้ skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff หลบ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ buff ใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ skill ที่สองจะเป็น skill ป่วน ป่วนลำนำเย้ายวน stun และเปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุแบบทะลุอมตะ ตัวมูนเยลลี่สามารถเอามา combo แร่นืด มาแล้วครับผม มูนเยลลี่อันนี้ skill buff skill ที่หนึ่งนะครับ ไปต่อถึงจุดยืน buff ต่อ skill ที่หนึ่งและป่วน skill ที่สองอันนี้จะมีลำนำติดหนึ่งตัวแล้วก็ป่วน stun ด้วยนะครับ อืม แบบทะลุอมตะ เป็นไงเล่าเจอลำนำแล้วก็ stun เข้าไป ตัวต่อมา Cony นักพนันชิป หรือที่ทุกคนติดปากคือ Cony ตู้สล็อต เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนที่ถือว่าป่วนสุดๆ เป็นสายไหวพริบธาตุมืด โดยมี skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff เพิ่มพลังโจมตี buff แม่นยำ และ buff แม่นยำ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วิ แต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ skill ที่สองจะเป็นการสร้าง summon stun ศัตรูแบบทะลุอมตะ skill นี้ป่วนมากๆในลีก พี วี พี ตัว Cony เอามา combo แร่นืด ล่าสุดตัวเกมสามารถทำให้เป็น Ranger เก้า ดาวได้ มาครับผม Cony อันนี้ skill buff นะครับ skill ที่หนึ่งถึงจุดยืนเป็นยังไง skill ที่สองมาไหม นี่ครับผม สร้างแซลมอน stun ศัตรูไม่ใช่แซลมอน summon โอ้ ลิ้นรัวแล้วครับผม โอเค นี่นะครับ ในลีก พี วี พี ถือว่ามีความสำคัญมากๆ และป่วนจริงๆ โอ้โห ติด stun เป็นหมู่เป็นเหล่าเลยครับผม ตัวต่อมาคือ James สำหรับตัว James นะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุมืด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนที่ทุกคนก็ยังนิยมกันอยู่ แต่ในลีกที่สูงขึ้นอาจจะความนิยมลดน้อยลงไป ในส่วนของ skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff ตีเร็ว buff skill แม่น และ buff ออก skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิ แต่สำหรับ skill ที่สองอันนี้ล่ะครับ skill ทีเด็ดเลยนะครับ เสกศัตรูทะลุอมตะ และยังเอามา combo แร่นืด ตัวนี้ก็รอลุ้นๆนะครับ ว่าตัวเกมจะเอาจับอัปเกรดเป็น Ranger เก้า ดาวได้หรือเปล่า มาครับ James นี่ครับ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็น skill buff ถึงจุดยืน buff ต่อ และเสกไปเลยครับผม อันนี้เสกแบบทะลุอมตะ โอ้โห นี่ครับผม ทะลุไปถึงแนวหลังเลยนะครับ ถือว่า skill กว้างมาก โฟลโอ้โห เอาใหม่เดี๋ยวดูว่าจะถึงแนวหลังขนาดไหนนะครับ เป็นไง ตีธรรมดาอยู่ ตีธรรมดาอยู่ เสกฟรุป ตัวต่อมา Moon Baseball เป็นสายพลังธาตุมืด skill ที่หนึ่งจะเป็น damage สามสิบหก เท่า และป่วนยิงกระเด็น skill ที่สองจะเป็น skill buff buff วิ่ง buff อมตะ และสร้างเกาะเลือด ตัว Moon Baseball สามารถเอามา combo ตัวนืด ต่อมาตัว Sally หิมะ สายว่องไวธาตุมืด ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวกันบิน ที่ถือว่าแจ่มไม่น้อย skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff ต้าน skill buff อมตะ และยกเลิก debuff ของพรรคพวก skill ที่สองจะเป็น damage skill ยี่สิบหก เท่า และ debuff ศัตรูมีผลเฉพาะตัวบิน ที่บอกว่าตัว Sally หิมะแจมก็เพราะว่าตัวมันสามารถเอามา combo ตัวหนืดได้ ไม่มีตัวกันบินตัวไหนทำได้เลย ต่อมาตัว Sally หม้อพิษหรือ Sally หม้อบินนะครับ เป็นสายว่องไวธาตุมืดแจมแล้วก็ยังแจมอยู่ แต่ตัวมัน status อาจจะเก่าไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าออกมานาน ในส่วนของ skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff heal เลือด buff อมตะ และสร้างเกาะเลือด skill ที่สองจะเป็น damage skill สี่สิบสี่ เท่า ทะลุอมตะ และใบศัตรูโอ้ อะไรจะขนาดนั้น ในร่าง hyper สามารถต้าน item พายุหิมะ ต่อมาตัวอลิติกิ สายว่องไวธาตุมืด ตัวนี้ก็ถือว่าสมัยก่อนนิยมมากๆ และใครมีรับรองว่าเล่นได้ดีสุดๆ ยิ่งคู่กับดาวินชีนี้โอ้โหก๊อปเพลินไปเลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งไปดูกัน skill ที่หนึ่งจะเป็น skill buff buff ออก skill buff skill แม่น และรี skill ให้กับพรรคพวก อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดของตัวอลิส skill ที่สองจะเป็น skill ป่วนและ debuff ศัตรูคือป่วน stun และตัวมันสามารถเอามา combo แล่นืด ต่อมาตัว Sally รถเข็นขยะ อุ้ยรถเข็นสัตว์ เป็นสายพลังธาตุมืด ตัวนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับ อืม เดี๋ยวไปดูที่ skill กันดีกว่า skill ที่หนึ่งจะเป็น skill debuff และ skill ที่สองจะเป็น skill damage พิษ และป่วนใบศัตรู ตัวมันเอามา combo ตัวนืด บอกเลยว่าอ่านแค่ skill แล้ว แทบใช้งานได้ยากมากๆในลีก พี วี พี เลยครับผม สมควรแล้วที่ชื่อรถเข็นขยะ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Brown โยมิ ตัวนี้บอกเลยนะครับ ดีไซน์มาอย่างเท่ ก็มาในยุคของอาม่าเทระสึนั่นเองนะครับ เป็นตัวแสงมืดยุคแรกเลยดีกว่า skill ของมันบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆในการเล่น พี วี พี skill ที่หนึ่งจะเป็น skill damage สามสิบหก เท่า และป่วน stun ศัตรู skill ที่สองจะเป็น skill buff buff วิ่ง อมตะ และสร้างเกาะเลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวมันเอามา combo แล่นืด ไปสรุปกันดีกว่าครับสำหรับตัวไว้ ก็ถ้าใครขาดตัว damage ธาตุมืด ตัวนี้สามารถปั้น max ได้ แต่มันยังมีข้อติของมันก็คือ ไม่สามารถเอามา combo ได้นั่นเอง ต่อมาคือตัว Sally นาฬิกาปูสำหรับตัวนี้เป็นหนึ่งในสามตัวเทพตัวชนสุดโหด ใครยังขาดตัวชนอยู่ ตัวนี้จัดได้เลย ป่วนและกวนแน่นอน ต่อมาตัวรอน ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค สามารถเอามาเป็นตัวกันบินได้ แต่ถ้าใครมีกบจำกัดไม่แนะนำให้ปั้น max ต่อมาตัวมูนเยลลี่ ตัวนี้บอกเลยว่าป่วนและกวนมากๆ ถือว่าสมัยก่อนได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ แต่ในยุคหลังๆนี้พอมีตัว damage ธาตุแสงโหดๆ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมลดน้อยลงไป ก็จะคล้ายๆกันกับตัวมูนเยลลี่สำหรับตัวนักพนันชิป ป่วนและกวนสุดๆ ได้มาปั้น max ได้เลย ต่อมาคือตัว James ถ้าได้มาก็ถือว่าสามารถเสกศัตรูและป่วนในลีก พี วี พี ได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งสามตัวนี้ตัว James ตัว Cony ตู้สล็อตและมูนเยลลี่ ความนิยมอาจจะลดน้อยลงไปเนื่องจากตัว damage ธาตุแสงนี้มันโหดจริงๆ จะทำให้ตัวป่วนธาตุมืดยืนได้ลำบากแน่นอนนะครับ ต่อมาตัวมูนเบสบอลก็ถือว่าก็พอใช้งานได้นะครับ แต่ถ้ามีกบจำกัดไม่แนะนำให้ปั้น max ต่อมา Sally หิมะ ถ้าได้มาก็ถือว่าโอเค ก็ใช้ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอ ยังไม่แนะนำให้อัดกบเข้าไป เพราะว่าตัวมัน status เก่าไปหน่อย ต่อมาสำหรับตัว Sally หม้อพิษ ตัวนี้ก็ป่วนสุดๆจริงๆ เจาะป้อมศัตรูได้ดีมากๆ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่แนะนำให้ปั้น max นะครับ ให้เล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอ เพราะว่า status มันเก่าไป ต่อมาอลิสติกิ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เก่งและป่วนกวนเหมือนเดิม แต่ status เก่าไปเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอ สำหรับตัวอลิสติกิ แค่นี้ก็รี skill ยิกยิกแล้วครับผม สำหรับตัวนี้บอกเลยว่า Sally รถเข็นขยะ เอ้ย รถเข็นสัตว์ ถ้าได้มา ย่อยดีไหมครับเพื่อนๆ บอกกันด้วย และตัวสุดท้ายสำหรับ Brown โยมิ ตัวนี้เจ๋ง skill ดี buff ดี แต่แนะนำว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็พอ ยังไม่แนะนำให้ปั้น max เพราะว่าตัวมัน status เก่ามากๆ เป็นยุคแรกของตัวแสงมืดเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้เปิดกาชากันไปบ้างหรือยัง และได้ตัวไหน และใครชอบตัวไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย